Mission to The Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องงานของตัวเองให้ฟังว่างานแต่ละอย่างที่ผมทำตอนนี้เนี่ยนะฮะมันสอนอะไรบ้างนะผม อยากจะแชร์อะไรบ้างนะเป็นเป็นการแชร์ริ่งแล้วกันนะครับ ก็ในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะ ก็ ทำให้เราได้กลับมาทบทวนอะไรเยอะนะส่วนตัวผมก็กลับมาทบทวนหลายเรื่องนะฮะประเด็นเรื่องที่มันเป็น part สำคัญของชีวิตก็คือว่า เรื่องเกี่ยวกับงานเนาะว่างานที่เราทำเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้างนะฮะแล้วเรา contribute อะไรบ้าง เราทบทวนเนี่ยเพื่อที่จะจริงๆตอบคำถามที่ basic มากก็คือว่า อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะครับอะไรที่ไม่ดีนะฮะหรือควรจะแก้ไขก็จะได้แก้ไขไปนะครับอะไรที่ต้องทำเสริมให้งานดีกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าโลกก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะโจทย์ก็เปลี่ยนเยอะ ต้องต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นอ้างอิงหลักวิชาการหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ เขียนเท่าที่นึกออกนะหมายถึงว่า ตอนที่เขียนสคริปต์เนี่ยก็คือเขียนมาเท่าที่นึกออกนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ โดยส่วนตัวรู้สึกขอบคุณทุกงานขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณหัวหน้าขอบคุณลูกน้องทุกคนที่ที่ที่เจอนะฮะทุกทุกคนให้อะไรผมทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างมันก็ประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวตนของผมในวันนี้ด้วยนะฮะ เอ่อชช่วงนี้นะฮะคือชีวิตช่วงนี้แล้วกันนะผมมีงานหลักๆที่เป็นงานจริงจังอยู่สี่งานด้วยกันนะครับ งานแรกเนี่ยเป็นงานที่ผม define ว่าเป็นงานที่อยู่กับตัวเอง เป็นส่วนใหญ่คือ เกือบทั้งกระบวนการเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเราซะเยอะนะฮะ เอ่องานนี้ก็คืองานเขียนนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่ง ต้องบอกว่าหนังสือใกล้เสร็จมากแล้วนะฮะเล่มที่สิบ นะฮะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเออตัวเองจะเขียนหนังสือมาสิบเล่มนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียนเล่มที่สิบเอ็ดละนะค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะครับ ช่วง ช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่าไอ้ต้นฉบับเล่มที่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะฮะบางทีก็แอบหงุดหงิดเหมือนกันเพราะว่า ตั้งแต่มีโควิดรอบสามรอบสี่เนี่ยผมรู้สึกเหมือนไอ้พลังของการ คือคือการเขียนเนี่ยมันไม่เหมือนงานชนิดอื่นนะสำหรับผมนะฮะมันมันต้องมันต้องอาศัยแบบพลังครีเอทีฟพลังอะไรสักอย่างอะเยอะมากเลยนะฮะแล้วเหมือนแบบมันมันตันไปหมดแล้วนะฮะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้หรือเปล่านะฮะเลยไม่ค่อยมีวัตถุดิบใหม่ๆมาเขียนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแค่ข้ออ้างแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆคือต้นฉบับเกือบทั้งหมดของผมเนี่ยโดยเฉพาะในหนังสือเล่มหลังๆเนี่ยนะครับ ถูกเขียนขึ้นมาที่ ร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารหมดเลยส่วนใหญ่เป็นร้านกาแฟคือข้างนอกอะนะฮะ เออเสมือนว่าร้านกาแฟเนี่ยมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้การเขียนเนี่ยมันลื่นไหลขึ้นนะฮะ งานเขียนเนี่ยเป็นงานที่น่าสนใจในแง่มุมของการทำงานด้วยเพราะว่า ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของการทำหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันจะมีงานกับคนอื่นเนี่ยไม่เยอะนะฮะก็จะมีงานกับบรรณาธิการกับ graphic design กับสำนักพิมพ์แต่ว่าพวกนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงๆแล้วก็อาจจะมาในช่วงหลังๆแล้วคือ part ของงานที่ส่วนการเขียนคุณต้องทำต้นฉบับให้เสร็จก่อนนะฮะที่เหลือมันก็เป็นงานอาจจะมีงานการตลาดอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดในช่วงเวลาที่จัดงานได้แล้วก็อาจจะไปพบปะ กับ กับ ผู้อ่านนะครับไปเซ็นหนังสือไปมีงานออกงานนะฮะแล้วก็แน่นอนว่างานพวกที่ต้องโคกับบรรณาธิการบรรณาธิการก็เป็นบุคคลสำคัญมากนะครับที่จะทำให้หนังสือออกมากลมกล่อมนะฮะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยงานส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นงานคนเดียวซะเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นงานที่ทำคนเดียวนะฮะแล้วก็สำหรับผมเนี่ยนานด้วยเพราะว่า กระบวนการในการทำต้นฉบับหนึ่งเล่มเนี่ย อาจใช้เวลา หกเดือนนะเพราะว่า เพราะว่าผมไม่ได้เขียนทุกวัน <laughs> อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคือคนที่เขาเขียนหนังสือทุกวันเนี่ยเขาจะทำต้นฉบับเดือนเดียวเสร็จหรือสองเดือนเสร็จแต่ว่า ผมไม่ได้เขียนทุกวันนะฮะแต่ก็ยังดีที่ของผมเนี่ยมันมันเป็นต้นฉบับประเภทง่ายนะฮะต้นฉบับที่ยากกว่าคือพวกนิยายวรรณกรรมโอ้โหนั้น อันนั้นอันนั้นยากกว่าเยอะนะฮะคนละคนละเลเวลกันเทียบกันไม่ได้เลยนะพวกนั้นก็เป็นผมชื่นชมมากนะผมนี่พยายามจะแต่ง นิยายอยู่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีนะฮะ แต่ไม่เป็นไรวันหนึ่งอาจจะทำได้เออ เอาเอางานแบบปกติแล้วกันนะงานเขียนแบบของผมนะฮะที่มันง่ายเป็นน่าจะเป็นงานเขียนประเภทที่ค่อนข้างจะเรียกว่าง่ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาเยอะนะฮะผมผมใช้เวลามันจะหกเดือนในการรวบรวม แล้วก็ มันเป็นงานที่ คุณต้องบังคับตัวเองอะนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ผมไม่ได้ไปสัญญิงสัญญากับใครไว้นะส่วนใหญ่นะฮะว่าจะต้องออกหนังสือเมื่อไหร่อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับผมก็จะสมมติว่าคุยกันเนี่ยก็จะคุยว่าโอเคนะเดี๋ยวจะออกหนังสือประมาณนี้ประมาณนี้อาจจะพูดถึงเป็นแบบ จะเสร็จประมาณไตรมาสที่สี่อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันกว้างมากใช่ไหมกับการบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มี deadline หรือเรียกว่าเรียกว่าไม่มี deadline แล้วกันผมเรียกว่ามันไม่มี deadline เลยก็ได้เนี่ยนะฮะ พอมันไม่มี deadline อะไรจริงจังเนี่ยนะฮะมันเป็นธรรมชาติที่เราจะ ผัดวันประกันพรุ่งอ่ะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยแรง ที่ที่ผมเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยนะในการทำเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ เอ่อ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ย สำหรับผมเนี่ยมัน มันต้องอาศัยการสังเคราะห์นิดหนึ่งก็คือว่า ผมจะ ผมจะ มีแรงทำก็ต่อเมื่อผมพยายามจะบอกตัวเองว่าเมื่อหนังสือเล่มนี้มันเสร็จเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่จับต้องได้นิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมตั้งใจว่าจะเอาเงิน ที่เป็น proceed ของหนังสือเล่มที่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะมาทำปรับปรุงพวกสตูดิโอของ Mission to the Moon เพราะว่า Mission to the Moon เนี่ยมันยังเป็น self funding อยู่ก็คือไม่ได้เอาเงินจากใครมาข้างนอกนะเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปถ้าเกิดอยากจะทำอะไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็อยากทำสตูดิโอให้มันดีขึ้นคุณภาพรายการได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ที่ทำงานก็น่าจะดีขึ้นสำหรับน้องๆด้วยเนี่ยนะ ก็เราก็เราก็เออมีกำลังใจอ่ะงั้นก็ตั้งใจเขียนนะช่วงนี้ก็เลยต้นฉบับก็เลยขยับได้ประมาณหนึ่งแต่ก็ยังช้าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นงาน ที่ทำด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าสำคัญสุดก็คือวินัยอ่ะเนาะคือมันต้องหาวิธีการให้ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการตรงๆหรือว่าอ้อมๆก็ตามนะครับไม่ใช่งานที่ต้องทำกับคนอื่นแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีวินัยนะต้องมีเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่างานกับตัวเองเนี่ยถ้าไม่มีกระบวนการนี้เนี่ยมันจะลากไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เสร็จสักทีนะครับ อันที่สองเนี่ยเป็นงานของบริษัทที่กำลังโตเร็วนะฮะในที่นี้ก็คือ Mission To The Moon Media นั่นเอง Mission To The Moon Media เนี่ยอายุ จริงๆนะฮะคือเริ่มเริ่มทำ กันมาจริงๆเนี่ยไม่ถึงสองปีประมาณสักสองปีได้นะฮะ แล้วก็บริษัทก็ขยายตลอดในเชิงของคนในเชิงของอะไรเงี้ย ในช่วงที่บริษัทโตเร็วแบบนี้เนี่ยนะฮะมันพูดถึงการขยายตัวรายได้เนี่ยเพิ่มกันเป็นหลักเท่าตัวนะคือเราพูดไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำมันเป็นเท่าด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันเป็นไปได้ถ้าธุรกิจมันยังไซส์ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเพราะว่าฐานมันยังเล็กนะฮะแต่พอไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ละ นะครับ งานของ Mission To The Moon Media หรือว่างานที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ไซส์มันยังเล็กอยู่แล้วก็โตเร็วมากด้วยเนี่ยนะฮะ เอ่อบางทีการจะหวัง system ดีๆแบบมีระบบทุกอย่างจับตรงไหนก็มีระบบ tracking หมดเนี่ยอาจจะยากนิดนึงมันต้องมีการ improvise ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็แน่นอนมันจะมีอารมณ์แบบดับเพลิงอะไรเงี้ยอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะครับ ยิ่งลักษณะงานของ Mission to the Moon ที่ ทั้งวันนี้เต็มไปด้วย deadline เดี๋ยวก็ต้องส่งอันนั้นเดี๋ยวก็ต้องส่งอันนี้ต้องเอาอันนี้ให้ลูกค้าดูต้องอัดไอ้นู่นอัดไอ้นี่คือมันก็จะยิ่ง เอ่อเป็นงานที่เหมือนกับว่ามี มี เนี่ยมันจะมีอะไรให้ต้องทำอยู่ตลอดเวลานะฮะ ต้องใช้พลังงานเยอะนะนะฮะแล้วยิ่งช่วงที่ทุกคน work from home เนี่ย ทำให้การทำงานยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางเรื่องเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยคุยกันแป๊บเดียวจบละอย่างเช่นตัดต่อหนังอะสมมุติว่าเราตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อตัดต่อคลิปอะนะฮะเวลาตัดต่อคลิปอะ อยู่ด้วยกันเนี่ยเร็วกว่าเยอะมากนั่งดูจอด้วยกันเนี่ยนะฮะจิ้มกันตรงนี้เลยแต่พออยู่ที่บ้านเน็ตคนนั้นไม่แรงคนนั้นไอ้นี่หลุดคือคือมันยากขึ้นเยอะนะฮะแล้วก็เราก็ผมรู้สึกว่าพลังหรือว่า หรือว่า ใช้คำว่าอะไรดีอะเหมือนกับ การระดมสมองอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะยากขึ้นไปด้วย นะครับ เอ่อก็แต่มันก็นะสถานการณ์ก็บังคับทำอะไรไม่ได้เราก็จะต้องทำ แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาทำอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าสำคัญสำหรับไซส์ธุรกิจนี้คือมันต้องมีมาตรฐานบางอย่างถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีระบบไปซะทุกเรื่องเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานบางอย่างที่เราตกลงกัน เอ่อคือทุกคนเข้าใจตรงกันเป็นเป็นเป้าหมายเดียวกันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะฮะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องคุยไม่ต้องถามกันทุกเรื่อง นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างเราเราทำคอนเทนต์นะฮะ คุณภาพของคอนเทนต์เป็นยังไงนะคุณภาพภาพและเสียงเป็นยังไงที่เรา รับได้ประมาณนี้นะครับ งานกราฟิกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอทุกคนเข้าใจ มาตรฐานเดียวกันเนี่ยงานมันจะ flow เร็วไม่งั้นเนี่ยมันแก้ไม่จบนะฮะแล้วลองนึกถึงถึงความเป็นจริงที่ ที่งานแก้ไม่จบสักทีเนี่ยมัน มันมันสูญเสียพลังงานเยอะมากเพราะว่างานมันต้องเดินนะงานวันนี้ก็คือจบวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องมีงานใหม่เข้ามานะฮะมันเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าระหว่างทำงานไปเนี่ยเราก็ต้องคิดด้วยนะว่าเราควรจะเซตระบบอะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะที่อย่าง Mission To The Moon เนี่ย เราก็เอา Salesforce มาใช้ นะเพราะเรารู้สึกว่าการดูแลลูกค้าให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็บางทีเราจะต้องคิดด้วยว่าเราอยากจะนำเสนออะไรลูกค้าเนี่ยเราต้องมีข้อมูลเยอะพอ นะฮะแล้วลูกค้าของ Mission To The Moon ส่วนใหญ่คือเป็นองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีข้อมูลเชิงลึกนะว่าเราเคยทำอะไรเขาบ้างแล้วเขามองหาอะไรอยู่หรือว่าเราอยากนำเสนออะไรเป็นอาจจะเป็นแพ็กเกจเป็นอะไรเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับลูกค้ารายนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นลักษณะของ partnership ด้วยเนี่ยมันก็ต้องมีการ tracking มี data มาให้วิเคราะห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยเลือกทำเป็นระบบที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญ แน่นอนมันจะช่วยให้เราถ่ายทอดงานได้เร็วขึ้นด้วยในกรณีที่ จำเป็นจะต้องถ่ายทอดงานนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย บริษัทที่กำลังอยู่ในช่วงโตเร็วมากๆแบบนี้นะแบบ Mission To The Moon เนี่ยสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือการรักษาพลังงานของทีมนะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าสำคัญแล้วก็ แล้วก็มันต้องมีหลักคิดหรือมาตรฐานที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่า มันจะมีกระบวนการในการตัดสินใจที่ ไม่ซับซ้อนนะฮะแล้วต้องเร็วนะฮะ ด้วยลักษณะของงานมันมีอะไรใหม่ต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็อย่างที่บอกคือต้องรักษาโมเมนตัมของพลังงานนี่นะครับ รวมไปถึงมันต้องหาวัตถุดิบมาเติมสำหรับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะฮะ จะว่าไปสิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับ Mission to the Moon แล้วเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เยอะมากเนี่ยก็คือตัวทีมงานเองนี่แหละนะมันคือพลังของทีมงาน แล้วก็น้องๆก็มีไอเดียเจ๋งๆออกมาเยอะมากนะครับซึ่งซึ่งซึ่งไอเดียเจ๋งๆนี่ต้องบอกว่ามีบ่อยมากนะฮะเราก็รู้สึกว่าเออผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมทึ่งมากน้องๆที่ Mission to the Moon อายุน้อยมากนะครับแล้วก็ ทำให้ผมได้เห็น รูปแบบการทำงานอีกแบบหนึ่งต้องต้องบอกว่าโชคดีจริงๆที่ได้ทำงานกับทีมนี้นะครับ งานของ Mission to the Moon จริงๆสนุกมากนะฮะคือมันเป็นงานที่หลากหลายมากครับผมได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสอ่านข่าวนะฮะได้มีโอกาสสัมภาษณ์คน ได้มีโอกาสอ่านเรื่องที่ปกติผมอาจจะไม่เคยรู้เลยว่ามีเรื่องนี้อยู่อะไรแบบนี้มันก็เปิดโลกมากแล้วมันก็เป็นวัตถุดิบที่ ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยผมเอาไปต่อยอด กับการทำงาน ได้เยอะมาก นะฮะที่การทำงานที่อื่นได้เยอะที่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 งานอื่นของผมได้เยอะนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ ที่รู้สึก สนุกแล้วก็ เออเป็นเป็นเป็นที่ที่ที่สร้างพลังงานให้ผมได้เยอะจริงๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงานนะจริงๆต้องบอกอย่างนี้เลยว่าทีมงานน่ารักแล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็มีความ เอ่อความคิดสร้างสรรค์เยอะมากนะครับสนุกทำงานด้วยแล้วสนุกนะฮะ อีกองค์กรหนึ่งไซส์ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นงานที่ผมเรียกว่าเป็นงานของบริษัทที่อยู่ใน หัวเลี้ยวหัวต่อ นะฮะ ก็คือ Srichand นี่แหละนะครับ Srichand เนี่ยจริงๆได้เข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรา rebrand ไปเมื่อสักหกปีที่แล้วนะครับ Srichand วันนี้กับ Srichand เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากจริงๆนะฮะจริงๆถ้าไม่เห็นถ้าไม่มีโควิดเนี่ยจะเห็นภาพชัดกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็จริงๆโควิดก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเหมือนกันจริงๆแล้วนะฮะองค์กรแบบ Srichand เนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดนะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าหนีไม่พ้นสองของเรื่องคือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรกับเรื่องของระบบ นะฮะทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับความสามารถในการ create innovation แล้วก็การรักษา efficiency ขององค์กรนะครับ ถ้าวางรากฐานของเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็ระบบถูกต้องเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรากฐานที่สำคัญมากขององค์กรที่มันนำไปต่อยอดหา S curve ต่างๆได้เยอะมาก ถ้าดูย้อนลงนิดหนึ่งเนี่ยนะครับหน้าที่หลักของผมในฐานะ ซี อี โอ เนี่ยถ้าใช้นิยามในกรอบ ผมชอบหนังสือเล่มหนึ่งผมเคยเล่าในพอดแคสต์ชื่อ People Culture Numbers นะผมคิดว่านี่คือนิยามในกรอบที่ที่ชัดเจนว่าหน้าที่ของ ซี อี โอ เนี่ยคืออะไรนะฮะ ถ้าพูดถึง people เนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามว่าทำยังไงเราจะมีระบบที่จะหาคนที่ใช่เข้ามาในองค์กร แล้วทำยังไงจะให้คนเหล่านั้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำยังไงที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้ทำงานที่อยากทำนะฮะได้เรียนรู้ในสิ่งที่อยากเรียนรู้ได้ทำงานกับทีมที่ดีมี engagement ที่ดี เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วก็การที่มีทีมงานที่ดีแล้วก็เก่งเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดเลยนะที่องค์กรหนึ่งจะมีได้นะฮะ ต้องบอกว่าที่ Srichand เนี่ย โชคดีทีมงานผม เป็นทีมงานที่ดีนะฮะ แล้วก็ แล้วก็เหมาะองค์กรนะครับ ที่ Srichand เป็นองค์กรอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นฝีมือของทีมงานทั้งสิ้นเลยนะฮะจริงๆต้องบอกว่า ตัวผมเองเนี่ยก็บอกได้เลยว่าผมไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะจริงๆงานงานเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นความดีความชอบของทีมงานทั้งสิ้นนะฮะนี่คือ people นะครับ ข้อที่สองคือ culture เมื่อกี้ได้บอกไปนิดนึงแล้วว่า culture นี่สำคัญจริงๆคือจริงๆต้องบอกว่า culture เนี่ยผมว่ามันสำคัญที่สุดเลยนะแล้วก็สร้างยากมากด้วยนะฮะเพราะมันไม่ได้เกิดมาจากการประกาศว่าเราจะมี culture แบบนี้หรือมันไม่ได้เกิดจากการ อบรมอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นการลงมือทำอย่างต่อเนื่องแล้วทำคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะมันต้องไปกันทั้งองค์คาพยพนะฮะ ที่บอกว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าผมมองว่า culture ถ้าสร้างดีได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรื่องอื่นมันจะดีไปด้วยเดี๋ยวคนก็จะคนก็จะเป็นคนที่ถูกต้องนะครับ เรื่องอื่นผลประกอบการมันจะดีตามไปหมดนะฮะการสร้าง culture เนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ในการทำงานทุกๆวันนี่แหละมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ เอ่อ ที่ต้องพูดแยกออกมานะมันเป็นเนื้อเดียวกับเรื่องงานนะฮะในความรู้สึกของผมนะฮะ แต่ถ้าเราคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเรื่อง culture อยู่ตลอดเนี่ยมันก็จะ pop up ขึ้นมา ความน่าสนใจของ culture คือผมคิดว่ามันไม่มี culture ที่ถูกหรือดีที่สุด นะฮะพูดง่ายๆคือว่า culture ขององค์กรใดองค์กรหนึ่งที่เขาทำแล้วมัน work เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอันที่ดีที่สุดแต่ว่ามันอาจจะเป็นอันที่เหมาะกับองค์กรเขาที่สุดนั่นเอง สิ่งสำคัญคือเราต้องหา culture ที่มันเหมาะกับองค์กรของเรา แล้วที่เหลือเนี่ยมันจะตาม framework อันนั้น นะครับ เออแต่ว่าในช่วงที่ที่เป็น war time CEO ช่วงนี้นะช่วงวิกฤตเนี่ยผมก็อาจจะทำงานโหดนิดนึงนะฮะบางทีก็ต้องเอ่อ ทำอะไรที่แบบปกติผมไม่ทำยกตัวอย่างเช่น micro manage เนี่ยช่วงนี้บางทีก็ลงไป micro manage บางเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆ ไม่ใช่ว่าทีมงานทำไม่ได้นะครับ ทีมงานทำได้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ย ในช่วงภาวะวิกฤตเนี่ยบางที priority ขององค์กรมันเปลี่ยน นะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้สื่อสารได้ชัดเจนทุกเรื่องนะฮะการลงไปทำงาน ก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำเพราะว่าผมมีเป้าหมายว่า เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ เรานี่คือ ทั้งตัวองค์กรเองแล้วก็พนักงานทุกคน ต้องผ่านในวิกฤตนี้โดยไม่มีใครเจ็บตัว หรือหรือเจ็บให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้หน้าที่ผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันก็จะเป็น culture มันก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะฮะ numbers เรื่องตัวเลขนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญมากเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ดีที่สุดแล้วว่าสุขภาพขององค์กรเป็นยังไงนะครับ เหมือนเวลาเราไปตรวจร่างกายอ่ะนะเราคุยกับหมอบอกผมจะเปลี่ยนพฤติกรรมจะกินข้าวเอ่ออาหารดีขึ้นจะนอนเร็วตื่นเช้าออกกำลังกายพวกนี้มันเป็น มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ต้องคุยเอาตัวเลขมาคุยอยู่ดีอ่ะหมอก็ต้องดูค่าน้ำตาลคุณเป็นเท่าไหร่ในปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าจะทำนู่นทำนี่เป็นยังไงบ้างนะครับน้ำหนักคุณเป็นเท่าไหร่อะไรคือมันมันก็ต้องมาดูพวกนี้อยู่ดีนะฮะซึ่งซึ่งองค์กรเองเนี่ยก็ก็คล้ายๆกันตัวเลขไม่เคยโกหกถ้าดูให้ดี หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยแต่งบดุลมันตัวเลขมันปั่นกันได้ใช่ไหมอันนี้ผมก็เลยบอกว่าต้องดูให้ดีด้วยนะฮะแต่ว่างบดุลของเราเองอะนะงบกำไรขาดทุนเราเองเนี่ยเราไม่เราไม่ได้จะปั่นไปไหนอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ได้ดูคนอื่นเนี่ย เพราะฉะนั้นของเราเองเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจมันเข้าใจ flow มันเข้าใจตัวเลขนี้น่าสงสัยไหมตัวเลขนี้เป็นยังไงอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ รวมถึงตัวเลขของคู่แข่งด้วยนะฮะผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันที่ต้องดูอยู่เนืองๆแล้วกันอาจจะไม่ต้องดูบ่อยก็คือตัวเลขของคู่แข่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสามเดือนต้องดูทีหนึ่งนะฮะ ถ้าเราจะ benchmark กับคู่แข่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ง่ายหน่อยนะเพราะจะมีงบให้ดูตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็มันก็มีวิธีอะนะฮะที่จะที่จะพอเข้าใจได้บ้างนะครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นการบอกถึงสถานการณ์สสภาวะของเราในตอนนั้น ซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เราต้องรู้ตลอดเวลาว่าสภาวะของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ อะไรกำลังดีอะไรกำลังไม่ดีนะฮะอะไรเป็นตัวที่ในอนาคตอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ยิ่งช่วงวิกฤตแบบนี้นะผมบอกเลยว่าต้องดูบ่อยขึ้นแบบไม่ใช่บ่อยขึ้นอย่างเดียวละเอียดขึ้นไปอีกนะครับช่วงนี้นี่ผมนั่งแงะ Excel ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยทำนะครับปกติหมายถึงว่าไม่ค่อยทำแล้วอะสมัยก่อนผมทำเยอะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันมีงานอื่นที่ที่อาจจะต้องทำมากกว่า แต่เดี๋ยวนี้ผมกลับมานั่งดู Excel เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะบางทีนะนั่งแงะอยู่เนี่ยนะฮะยังโชคดีที่ ที่ยังยังพอจำได้ว่า ยังไม่ได้คืนวิชาเรื่องของ Excel กับ Accounting ไว้กับ คืนอาจารย์ไปเนี่ยก็เลยได้ได้ได้ใช้แล้วก็ได้ได้มานั่งแงะดูว่า detail ของแต่ละอันเป็นยังไงแล้วก็ แล้วก็มันก็จะมีคำถามฮะ มีคำถามเราก็ถามผมคิดว่ามันก็เป็นการดีมันเป็นการทบทวนด้วยว่า สิ่งที่เรายังทำอยู่มันยังเป็นมันยังมันยังอยากเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับ CEO แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่าตัวเลขพวกนี้นี่ต้องอยู่ในหัวเลยนะ เช่นเอ่อ days inventory คุณเป็นยังไงนะครับ เอ อาร์ เอ พี คุณเป็นยังไง debt to equity ratio quick ratio เรื่องของสภาพคล่องนะฮะเรื่องของเอ่อ เนี่ยพวก detail พวกนี้ต่างๆนานาเนี่ยต้องต้องอยู่ในหัวแทบจะตลอดเวลาเลยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะตัดสินใจเนี่ย ภาพใหญ่ based on เรื่องนี้ด้วยนะอันนี้เป็นข้อมูลชุดที่สำคัญ สุดท้ายเป็นงานองค์กรในเชิงที่เป็นสถาบันนะครับก็แน่นอนฮะอันนี้ก็เป็น งานที่ผมได้ไปทำอยู่ในคณะกรรมการของ OR นะครับ พี ที ที OR เนี่ยนะฮะ เอ่อ ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยนะฮะยอดขายปีหนึ่ง สี่ห้าแสนล้านเนี่ย การได้เข้าไปทำงานเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผมนะฮะแล้วก็บริษัทอย่าง OR หรือหรือบริษัทแม่คือ พี ที ที Group เนี่ยนะฮะ เวลาตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันกำหนดทิศทางบางอย่างนะฮะกำหนดทิศทางของประเทศได้เลยนะคือมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่มันเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากมี stakeholder มหาศาลแค่ผู้ถือหุ้นก็เยอะมากแล้วนะฮะ แล้วก็เราก็เกี่ยวข้องไม่ไม่ใช่แค่ผู้ถือหุ้นอย่างเดียวแต่ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับสังคมชุมชนต่างๆนานามากมาย ทุกการตัดสินใจขององค์กร นะฮะ แน่นอนมีความซับซ้อนนะเพราะว่าองค์กรขนาดใหญ่ก็จะมีความซับซ้อนเนี่ย มันมันจึงมันจึงสำคัญมากนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ที่ ที่เราต้องมานั่งคิดว่าในฐานะที่เราเป็น part เล็กๆขององค์กรขนาดใหญ่มากแบบนี้เนี่ย contribution ของเราจะเป็นอะไร นะฮะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเวลาผมเตรียมตัวทำงานนะครับเตรียมตัวทำงานเนี่ยแน่นอน หนึ่งต้องศึกษาข้อมูลของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังจะทำอันนี้แน่นอนนะครับเป็นเป็น basic อยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ต้องคิดเสมอคือว่า contribution กับของเราเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นสิ่งที่เราถนัด หรือหน้าที่งานของเราเนี่ยที่เราที่เราที่มี contribution กับองค์กรเนี่ย เราจะ contribute ยังไง รวมไปถึงบทบาทหน้าที่ของเราในฐานะกรรมการต้องไม่ลืม point นี้ด้วยว่าบทบาทของกรรมการก็ไม่เหมือนบทบาทกับของผู้บริหาร นะฮะ เรา เรามีหน้าที่อะไร ความรับผิดชอบของเราเนี่ยมีต่อใครบ้าง นะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสามสี่อันเนี่ยความยากของมันคือจะ simplify ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ออกมาเป็น action ได้ไงอันนี้คือความท้าทายนะฮะแล้วก็สนุกดีผมชอบนะฮะ งานที่ OR สนุกมากนะผมบอกเลยว่า คือ ตอนนี้ยังเวลาประชุมกรรมการต้องประชุมออนไลน์ แต่ผม looking forward to ที่จะไปประชุมนะฮะคือปกติเนี่ยผมผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบไปนั่งประชุมมากเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับที่ OR เนี่ยผมชอบมากนะผมรู้สึกว่างานที่นี่เนี่ยมันมันช่วยขยับสมองผมแบบมาก ๆเลยนะมันเป็นสมองอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่การลงไปบริหารงาน ไม่ไม่ใช่การบริหารงาน แต่ว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คือมัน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 เป็นบทบาทของของกรรมการ ซึ่ง ซึ่ง ผมคิดว่ามีความสำคัญมาก ๆ เลย กับองค์กรในในอีกบทบาทหนึ่งแน่นอนคือทุกคนมีความสำคัญหมดนะแต่ว่าบทบาทของกรรมการก็มีความสำคัญในบทบาท ของกรรมการนะนะในในในฐานะกรรมการ ซึ่งซึ่งมันน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ผมเนี่ยรู้สึกว่า การตกผลึกของกระบวนการในการทำงาน ที่ เรา เป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่มาก มันเป็นอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งจริงๆนะฮะแล้วมันก็ มันทำให้ผม รู้สึกยิ่งอยากจะอยากจะสร้าง contribution ให้มากขึ้นไปอีกนะฮะก็ ก็ต้องต้องขอขอบคุณนะครับที่ที่ที่ทางบริษัทเลือกผมเข้าไปทำงานด้วยนะฮะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ ทั้งสี่งานเนี่ยตั้งแต่งานเขียน Mission to the Moon Srichand แล้วก็งานที่ OR เนี่ย มันเชื่อมโยงกันหมดนะฮะ ในรูปแบบที่ไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เรียนรู้ที่หนึ่ง มันไปสร้าง เอ่อ advantage ให้อีกที่หนึ่งแล้วก็กลับกันวนๆอยู่อย่างนี้ ทั้งสี่งานนี้สำหรับผมเนี่ยแทบจะบอกว่า คือถ้าจะบอกว่ามันมีความต่อเนื่องกันมากเนี่ยก็บอกได้เลยอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็แล้วมันแล้วมันก็เป็นอะไรที่ ที่ แม้แตกต่างกันในรายละเอียดเยอะนะฮะแต่มีความเชื่อมโยงกัน ในฐานะที่ที่เราเป็น เป็น เป็นตัวตนที่ต้องอยู่ตรงนั้น แล้วก็ต้องต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะฮะ ส่วนตัวมีความสุขกับทุกงาน นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะไม่รับงานเพิ่มแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่าสี่งานนี้ก็ค่อนข้างจะเต็มพอสมควรแล้วเนี่ยนะฮะก็อาจจะยังไม่รับงานเพิ่ม แต่ว่าทั้งสี่งานนี้ผม ตั้งใจเต็มที่ที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดทุกอันนะฮะ แม้ว่าบางทีจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าผมรู้สึกว่า มันทำให้ผมเนี่ย เคารพตัวเองมากขึ้นนะ การการตั้งใจทำงานให้ดีนะครับ ก็หวังว่าประสบการณ์ที่ผมแชร์วันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว